สวัสดียามเช้า เช้าๆแบบนี้เดี๋ยวเรามาทำไข่ลวกกินกันดีกว่า วิธีง่ายๆของผมนะครับเนี่ยต้มน้ำให้เดือดตุบๆแบบนี้นะครับ พอน้ำเดือดตุบๆแบบนี้นะครับ เราปิดไฟเลยนะครับปิดไฟปิดแก๊ส ครับปิดแก๊ส นำไข่ที่เตรียมไว้นะครับ หย่อนลงไป 1 2 3วันนี้ทำ4ฟองนะครับ2คนคนละ2ลูกนะครับ หลังจากที่เราก็ไข่ใส่ลงไปนะครับครบ4นาทีนะครับ เราก็มาตักไข่ นะครับ เอามาน็อกในน้ำเย็น นี่ น็อกในน้ำเย็นทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับจะเป็นไข่ลวกยางมะตูมหรือว่าไข่ลวกแบบไหนนะครับ ใช้เวลาแค่4นาทีนะครับ โอ้กำลังสวยเลยไหมฮะนี่กำลังสวยนะครับ ไข่ขาวเขาก็จะสุก เนี่ยแบบนี้เลย เป็นวุ้น เนี่ยแบบนี้ เห็นไหมครับไข่ขาวเป็นวุ้น ไข่แดงก็จับกันเป็นก้อน น่ารับประทานมาก ยอด นะครับทดลองเอาไปทำกันดูนะครับถ้าอยากให้ ไข่ขาวมันสุกกว่านี้ก็ให้เลยเวลาไปสัก5นาที จากที่4นาทีก็เป็น5นาที เยี่ยม ไข่ลวกยั่วๆ หลังจากนั้น เราก็ต้องควบแน่นนะครับปิดฝาไว้ แล้วทิ้งไว้อย่างนี้ 4 นาทีเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันต่อว่าเป็นยังไง